หลักการของจิตวิทยาสนับสนุนหลักการของพระเจ้าด้วยซ้ำ คือ คือกิฟเชื่อสุดใจว่าความบาปอะส่งต่อจากอาดัมมาถึงพวกเราได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สถานีต่อไป นานา Next station นานา by ซี บี เอ็น Talk
ต้องยอมรับนะคะว่าสังคมในตอนนี้ความรักก็เยือกเย็นลงค่ะ จะสังเกตเห็นจากข่าวปัจจุบันนะคะ ว่ามีข่าวฆ่ากันไม่ว่าจะเป็นการใช้มีดแทงกัน ยิงกัน หรือว่าล่าสุดเกิดเหตุการณ์กราดยิงนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณกิฟต์นักจิตวิทยานะคะ ว่าเราจะรับมือกับสังคมอย่างไรในตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณกิฟต์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุณกิฟต์เป็นนักจิตวิทยาด้านไหนคะ
ค่ะ อ่า ชื่อรักษิณา พรหมทองบุญนะคะ เป็นนักจิตวิทยา ก็ดูคนไข้จิตเวชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า หรือว่าผู้ที่มีภาวะฆ่าตัวตาย
อืม
นะคะ หรือว่าคนที่มีบาดแผลทางจิตใจค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กและวัยรุ่น
อืมค่ะ
หรือว่าผู้ใหญ่
อืม
ก็ ก็เป็นงานของกิฟ
อา ค่ะ อ่าพูดถึงเด็ก
ใช่
เอาเรื่องเด็กก่อนแล้วกันเนาะ เคยเจอเคสแบบ
ค่ะ
เอ่อ อะไรที่มันเชื่อมโยงกับความรุนแรงบ้างไหมคะ
ก็เจอเคสบางเคสที่เป็นเคสที่ผู้ปกครองเขาเป็นห่วงแล้วกันค่ะ อย่างเช่น อ่า มีเด็กสมาธิสั้นคนหนึ่งนะคะ เขายังไม่ได้ถึงขั้นแบบทำ ก่อความรุนแรงหรือว่ากระทำสิ่งที่ไม่ดี แต่ก็จะเป็นเด็กที่
อืม
อ่า เป็นเด็กสมาธิสั้นที่พ่อแม่เป็นห่วง
อืม
ว่าเขาอะเรียนเก่งก็จริงนะคะ เขาการเรียนเนี่ยเขาดีมากเลย แต่เขารอคิวไม่ได้ เขาเริ่มทะเลาะกับเพื่อน เริ่มทะเลาะกับพี่น้องของเขา
หมายถึงเขาเริ่มแสดงอารมณ์บางอย่างที่มันเกรี้ยวกราดเหรอคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ มีอารมณ์บางอย่างที่เกรี้ยวกราด แล้วก็เป็นอารมณ์ที่รอคอยไม่ได้เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
ก็ก็มีเคสแบบนี้
อืม หลายคนอาจจะฟังแล้วงงว่า อ้าว แล้วเด็กสมาธิสั้นเชื่อมโยงกับความรุนแรงยังไง
หนึ่งในพฤติกรรมของคนที่จะก่อความรุนแรงได้เนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือเป็นคนที่หุนหันพลันแล่น
อืม
รอคอยไม่ได้
อืม
นะคะ ก็เกิดจากพฤติกรรมที่ดู เอ่อ ถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือว่าความผิดปกติทางด้านสมาธิ
อืม
หรือว่าความหุนหันของเขาตั้งแต่เด็กๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือตั้งแต่เด็กๆ
อืม
ให้สามารถรอได้หรือว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย พอเขาโตไปเนี่ย เขาก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อย่างเช่นเคสที่เป็นเด็กสถานพินิจ เด็กเหล่านี้มีเด็กคนหนึ่งมา มาด้วยคดีแทงคน
อืม
เอ่อเขายังเป็นเด็กอยู่นะคะ เขาแทงคน เมื่อสืบประวัติไป ไปแล้วเนี่ย เวลานักจิตทำงานก็คือจะตรวจคนไข้เนาะ
อืม
แล้วก็ซักประวัติ
อืม
ก็จะพบว่าเด็กคนนี้ค่ะ เอ่อ มีปัญหาในความสัมพันธ์ของที่บ้านเหมือนกัน คือพ่อแม่แยกทางกัน แล้วก็พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่กับปู่กับย่า ปู่ย่าก็สปอยมากเลยค่ะ ให้ให้เงิน คุณปู่เนี่ยเขาเขาทำงานเนาะเป็นสวนสวนทุเรียน คือเด็กคนนี้มาทำงานนิดหน่อย ก็แก๊กก็แก๊กนะ ทำงานนิดหน่อย ก็คุณปู่ก็ให้เงินละ ขณะเดียวกันเวลาเวลาเด็กทำสิ่งไหนที่คุณปู่ไม่ชอบใจ คุณปู่ก็ใช้ความรุนแรงมากๆ
อา
ก็คือก็คือแบบถึงขั้นเตะถึงขั้นต่อยลุมกับพ่อทำร้ายเด็กคนนี้ นี่คือเด็กเขาเล่าให้ฟัง
อืม
เด็กคนนี้อายุประมาณ สิบหก ปีเองเนาะ มันเป็นการเลี้ยงดูอะค่ะ ที่ทั้งตามใจให้เงินอย่างเดียว
อืม
แต่ขณะเดียวกันพอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้ความรุนแรงเลย
ความรุนแรง อืม
ไม่มีตรงกลางในการควบคุมเด็กคนนี้ หรือว่าให้เด็กคนนี้ได้อะไรมาแบบแบบยากๆ เขาได้ทุกอย่างมาแบบง่ายๆ
อืม
แล้วก็ถูกทำร้าย คราวนี้เด็กคนนี้ก็โตไปก็เป็นตอนนี้เขาเสพยานะ เสพยาเสพติด
อ้อ
รวมทั้งเขาก็ไปก่อคดี
ถ้าเรามองส่วนใหญ่เป็นเรื่องครอบครัวเนาะ แล้วเราจะสำรวจพอจะมีอะไรที่จุดสังเกต หรือว่าสัญญาณอะไรบางอย่างว่า เฮ้ย เนี่ยเป็นการที่เริ่มรุนแรง หรือว่าเริ่มทำร้ายคนอื่น ไรเงี้ยค่ะ ที่อาจจะไปทำร้ายใครก็ได้
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ก็
มีไหมคะ?
คือมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยจะมีสองอารมณ์ มีสอง มีสองขั้วของอารมณ์ เมื่อเขาเผชิญกับความเครียด เขาจะมีสองขั้ว ขั้วที่หนึ่งก็คือขั้วก้าวร้าวค่ะ ก้าวร้าวรุนแรง อีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วเศร้า หรือขั้วอยู่เงียบๆคนเดียว ขั้วดิ่งลงข้างล่าง คราวเนี้ยวิธีการสังเกตก็คือว่าถ้าเกิดเขาเริ่มเกรี้ยวกราดมากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าเขาถ้าไม่เกรี้ยวกราดก็คือเขาเก็บตัวแยกตัวอยู่คนเดียวในห้องนานๆแบบหลายวัน เช่นหนึ่งอาทิตย์เนี่ย หรือสองอาทิตย์
อืม
อันนี้ก็คือควรจะพาไปหาหมอได้แหละนะคะ หรือบางคนไม่นอนเลยค่ะนะ ไม่นอนเลย ไม่นอนอยู่ สามสี่ วันแล้วเนี่ยเขาเริ่มแปลว่าเขาเริ่มมีปัญหาสุขภาพจิต
อืม
นะคะ หรือบางคนเขาแบบ เอ่อ ไม่กินอะไรเลย
อืม
แบบเยอะมากเป็นสองสัปดาห์นะคะ
อืม
คืออาการเหล่านี้ค่ะ มันเป็นอาการที่เขาประสบกับความเครียดละ
อืม
คราวนี้ต้องดูแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าเขามีสิ่งกระตุ้น เช่นเขาอยากจะต้องทำร้ายคนอื่น ก็มีเคสหนึ่ง เคสเป็นสัตวแพทย์มาโรงพยาบาลเนื่องจากเขาอยากจะฆ่าสัตว์ของเขา
อืม
ใช่ คือเขามีสัตว์ สัตว์หลายตัว เขาเป็นสัตวแพทย์ เขาควรจะ
รักสัตว์
รักสัตว์ เพราะว่าไม่งั้นเขาคงไม่มาเรียนสัตวแพทย์เนาะ แต่ว่าเขา เขาอยากจะฆ่าสัตว์ของเขา เมื่อสืบประวัติไปเรื่อยๆ หรือว่าถามไปเรื่อยๆเนี่ย ก็พบว่าเขาก็มีความเครียดนะคะ แล้วก็นักจิตก็ตรวจทางจิตวิทยา ก็พบว่าอาการ เอ่อ ในใจของเขาเนี่ยนะ เขามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับที่บ้าน รู้สึกแบบ เอ่อ ตัวเองถูกปล่อยปละละเลย
อืม
นะคะ รวมทั้งอารมณ์ทาง ทางบวกเนี่ย มันไม่มีเลยอะค่ะ
อืม
มันมีแค่อารมณ์ทางลบที่มันอยู่ใน ใน ในใจของเขา
อืม
ใช่ เท่านั้น
อืม
คราวเนี้ยหลังจากนั้นนักจิตก็เลยสืบประวัติเพิ่มนะ ซักประวัติเพิ่ม ก็พบว่าคนไข้คนนี้ค่ะ เขาเป็น อ่า เขาเป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีฐานะเลย พ่อแม่มีฐานะมาก แล้วก็พ่อแม่เนี่ยไม่มีเวลาให้ แต่คนที่มีเวลาให้กับเขาก็คือพี่เลี้ยงของเขา ซึ่งเขาผูกพันมากๆเลยค่ะ จนโตถึงขั้นมัธยมแล้วค่ะ
อืม
พี่เลี้ยงเขาก็ต้อง ต้องจากเขาไปอะค่ะ เหมือนต้อง ต้องย้ายที่อยู่แบบนี้ค่ะ ไปอีกที่นึงอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
คราวเนี้ยเหมือนแบบส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาอะ ที่ ที่เขารู้สึกดีอะ มันหายไปเลยอะ มันเหมือนแบบถูกเอาออกไปเลย จริงๆส่วนหนึ่งที่ ที่ควรจะดีที่สุดในชีวิตของคน ของคนคนหนึ่งก็คือครอบครัวเนาะ แต่สำหรับคนนี้ก็คือพี่เลี้ยงค่ะ หลังจากนั้นชีวิตเขาก็เป๋
เป๋
ใช่ชีวิตเขาก็เป๋เลย
อืม
แล้วก็ แล้วก็แบบมี มีอาการมาจนถึงตอนที่เขามาหาหมอ
อืม
ค่ะเขามาด้วยนั่นแหละ เขาอยากที่จะฆ่าสัตว์ อ๋อ ค่ะ
คาด แล้ว แล้วเขาถึงขั้นคิด เอ่อ
อยากทำลายตัวเอง
เออ อยากทำร้ายตัวเองไหมคะ?
ใช่ ใช่เขาอยากจะฆ่าสัตว์หนึ่ง
อืม
แล้วก็เขาอะเคยจะฉีดยาที่เป็นของสัตว์นะ เข้าเข้าเส้นเลือดของตัวเอง
อา อืม
แล้ว ใช่ แต่ตอนนั้นเขาเออ ก็คือเขาไม่ทำเนาะ เขาไม่ทำ
อา
แล้วก็เขาก็มาหาหมอ
เออ เหมือนแบบเห็นแล้วว่าตัวเองไม่ปกตินะคะ
ใช่ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่ปกติแล้วแหละ
อืม
เขาก็เลยแบบมาหาหมอค่ะ
อืม อืม
ใช่ นี่ก็คือเป็นอีกเคสหนึ่งที่นักจิตเจอแล้วก็ โอ้ มันมีภาวะความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตถึงขั้นอยากฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วก็อยากทำร้ายคนอื่น
อืม
ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากครอบครัว จากการเลี้ยงดู
อืม จากที่ฟังมานะคะ เหมือนครอบครัวก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน แล้วแบบนี้ครอบครัวจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะคะ
ค่ะ ก็อยากจะยกหลักการว่าเราควรจะฝึกเด็กตั้งแต่ตอนเด็กๆ เมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเกิดเราฝึกเขาแบบใด เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นไปในแนวทางนั้น
อืม
นะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้ลูกของเราเนี่ย อ่า รอคอยได้ หรือว่าไม่ ไม่กระทำความรุนแรง เราก็ต้องฝึกให้เขารอคอยได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ
อืม
อย่างเช่น ครอบครัวก็คือควรจะให้การ ให้การสนับสนุนทางด้านอารมณ์ หมายถึงอย่างไร
อืม
หมายถึงว่าเด็กควรจะรับรู้ได้ว่าพ่อแม่ของเขาอยู่ด้วยกับเขา
อืม
แล้วก็เด็กต้องรับรู้ได้ว่าพ่อแม่ของเขาพร้อมเสมอที่จะรับฟัง ที่จะ อ่า ให้ความสำคัญกับเขานะคะ
อืม
เรื่องที่สองก็คือเด็กควรจะรับรู้ได้ว่าที่พ่อแม่ทำโทษเนี่ย ทำโทษเนื่องจากอะไร
อืม
เนื่องจากสาเหตุที่ว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร
อืม
การทำโทษเด็กเราควรจะทำโทษโดยไม่ใช้ความรุนแรง แต่ถามว่าสามารถทำ
ตีได้ไหมคะ? เออ คือเดี๋ยวพ่อแม่สูง อ้าว แล้วอย่างงี้เราก็คือจะตีลูกไม่ได้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าลงโทษได้ อาจจะตีได้ด้วยซ้ำ
อืม
แต่เราต้องบอกว่าการลงโทษของเรา ณ จุดนั้น หรือ ณ เหตุนั้นเนี่ย มันเกิดเพราะอะไร ด้วยเหตุผลอะไร ทำไมเราถึงลงโทษเขา และสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งที่เขาควรจะทำ หรือพฤติกรรมที่ควรจะเกิดมากกว่าพฤติกรรมที่ลงโทษไปเนี่ยคืออะไร เราจำเป็นต้องบอกเหตุผล
อืม
ว่าเราลงโทษไปเพราะอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
คือยังไงก็คืออย่างน้อยให้เขาสัมผัสว่า
อืม
ข พ่อแม่รักเขาอะเนาะ
ใช่ สัมผัสว่าพ่อแม่รักเขา เวลา เอ่อ มนุษย์เราเหมือนกัน เวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าเนาะ เวลาเรา พระเจ้าก็บอกว่าสิ่งเนี้ยควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรา เอ่อ ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ พระเจ้าก็จะเตือนเรา
อืม
พระเจ้าเตือนเราก่อน เมื่อเราไม่เชื่อฟัง พระเจ้าก็จะตีเรา
อืม
ค่ะ เช่นกันเลย พ่อแม่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าลูกไม่เชื่อฟัง เราก็จำเป็นที่จะต้องเตือนเขาก่อน
อืม
ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง เราก็จะต้องมีการลงวินัยกับเขา
อืม
ก็เป็นหลักการเดียวกัน หลักการของพระเจ้ากับหลักการของมนุษย์ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็พระเจ้าก็ไม่เคยสปอยเนาะ
อืม
พระเจ้าไม่เคยตามใจมนุษย์เลย พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร การที่พระเจ้าไม่ตามใจไม่ได้เป็นเพราะว่าพระเจ้าอยากเป็นใหญ่ในชีวิตของเรา
อืม
แต่พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยมีกรอบหรือว่าอยู่ในสิ่งที่ควรจะเป็น เป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ ถวายเกียรติพระเจ้า
อืม
ลูก พ่อแม่ก็เหมือนกันค่ะ ต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยมีคุณภาพ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่การที่พ่อแม่ไม่ตามใจลูก ไม่ได้เป็นการที่สนับสนุนว่าลูกจะต้องมาเชื่อฟังฉันนะ แต่การที่พ่อแม่ไม่ตามใจลูกเป็นการฝึกวินัยให้กับเด็ก ให้เด็กมีวินัยว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร เพื่ออะไรคะ เพื่อเขาโตไปเนี่ย เขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ สามารถควบคุมตัวเองได้ เมื่อเขาเจอกับ อ่า สิ่งที่มากระทบกระเทือนใจเขา เขาสามารถที่จะรับมือกับมันได้
อืม
ใช่ เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
เหมือนตอนที่คุยกับคุณกิฟต์อะค่ะ
ค่ะ
เออ คุณกิฟต์บอกว่าจริงๆแล้วรวมไปถึงอย่าใช้อารมณ์ในการสอนลูกด้วยไหมคะ
อา ใช่ มี มีหลักการจิตวิทยาในการสอนพ่อแม่ที่เป็น มีลูกเป็นสมาธิสั้น หนึ่งหลักการก็คือว่า เวลาเด็กอารมณ์ขึ้นนะ เราต้องอย่าอารมณ์ขึ้นตาม คล้ายๆว่าเวลาเด็กเขาเต้นใช่ไหมคะ พ่อแม่บางคนต้องเต้นตาม <chuckles> พอพ่อแม่บางคนเต้นตาม ก็จะเกิดอะไรขึ้นคะ ก็พากันเต้นกันทั้งบ้าน
ไปกันใหญ่
<chuckles> ใช่ไหม ก็คือบ้านนี้ก็คือก็จะไม่หายใช่ไหมคะ พ่อแม่เป็นผู้ใหญ่จำเป็นที่ต้องทำให้อารมณ์ของตัวเองมั่นคงหรือว่านิ่งกว่าเด็กให้ได้
อืม
เวลาให้ให้นึกถึงเวลาเราอ่าอ่ามีพายุเข้ามา เวลาเราจะจับลมเนี่ย ลมมันจับไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมองไม่เห็น
อืม
แต่เราสามารถจับลมได้นะคะ เพราะว่าวิธีการจับลมก็คือว่าเราก็ต้องเอาอะไรมาบางอย่างมาอังไว้ เพื่อให้ลมมาปะทะ แล้วเราก็ปิดมันนะคะอารมณ์ของเด็กเหมือนกันค่ะ
อืม
เวลาเราจะจัดการกับอารมณ์ของเด็ก เราก็จำเป็นที่จะต้องนิ่งกว่าเขา เมื่อเขาอารมณ์ขึ้นเราต้องนิ่ง แล้วก็ถามว่าหนูรู้สึกยังไง
อืม
เป็นยังไง ตอนนี้รู้สึกยังไง เมื่อเด็กสามารถอ่าบอกได้ว่าอารมณ์เขาเป็นอย่างไร เขาก็จะสงบลง
อืม
อันนี้คือสิ่งนี้คือเป็นหลักการของการจับลมหรือว่าจับอารมณ์ของเด็ก
อืม
ทำให้เขานิ่งได้
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งวิธีการจับอารมณ์ก็คือพ่อแม่ต้องต้องอยู่ข้างๆเขา
อืม
แล้วก็เขาเหมือนน้ำที่เต็มตุ่มอะค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดอารมณ์มันเยอะมาก ถ้าเกิดอารมณ์เยอะมาก น้ำมันก็เหมือนน้ำที่มันเต็มตุ่มแล้วพร้อมจะแตก
อืม
พ่อแม่ต้องเปิดวาล์วน้ำค่ะเปิดวาล์วน้ำให้ให้อารมณ์มันออกไป
อืม
วิธีการเปิดวาล์วน้ำก็คือถามเขา
อืม อืม
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมเล่าก็อยู่ข้างๆเขา
อืม
พร้อมเสมอที่จะ
อืม
ให้เขาเล่า
อืม แล้วเราไม่กล้าปรึกษาครอบครัว เราจะทำยังไงได้บ้างคะ
คือความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นสิ่งกระตุ้นเนาะเป็นเป็นทริกเกอร์บนน้ำ
อืม
ถ้าเกิดคนคนหนึ่งเครียดก็มีโอกาสกระทำสิ่งที่เป็นความรุนแรงได้ คราวนี้เราจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อ
อืม
Mental Health Check In
อืม
ใช่ เป็น Mental Health Check In ก็สามารถ search ใน Google ได้ค่ะ เขียนว่า Mental Health Check In คราวนี้มันก็จะประเมินตัวเองได้เลย
อืม
ว่าตัวเองมีภาวะเครียดที่จำเป็นที่จะต้องไปหาจิตแพทย์หรือยัง ที่จะที่จำเป็นที่จะต้องไปพบจิตแพทย์หรือยัง
อืม คุณกิฟต์ได้เกริ่นมาบ้างแล้วนะคะ เรื่องหลักการพระเจ้า ในฐานะที่คุณกิฟต์เนี่ยเป็นคริสเตียนด้วย เป็นนักจิตวิทยาด้วย ตั้งแต่ทำงานมาค่ะ มีหลักการจิตวิทยาแบบไหนหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ ที่ย้อนแย้งกับความจริงของพระเจ้าอะค่ะ
ไม่เลยค่ะ หลักการของจิตวิทยาสนับสนุนหลักการของพระเจ้าด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ก็อย่างเช่นนะคะ ในเรื่องในเรื่องของความบาปที่กิฟได้เพิ่งเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ คือคือกิฟเชื่อสุดใจว่าความบาปอะส่งต่อจากอาดัมมาถึงพวกเราได้
ยังไงคะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เออ เพราะอะไรคะ เจออะไรมาคะ
ค่ะ
<chuckles>
เพราะว่าเวลากิ๊บทำงานกับคนไข้จิตเวชนะคะ คนไข้จิตเวชเนี่ยเป็นโรคที่เรามองไม่เห็น เป็นโรคทางพันธุกรรม เช่น คนไข้ซึมเศร้า หรือว่าคนไข้ที่เป็นโรคจิตเภทนะคะ สกิโซฟีเนีย คนไข้เหล่านี้ค่ะ เขาเรามองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรเหรอ ที่มาส่งต่อมาถึงมาถึงลูกหลานได้ แต่สุดท้ายก็คือตามงานวิจัยบอกว่าคนไข้เหล่านี้สามารถส่งส่งเชื้อเขาเรียกส่งมันมีมีพันธุกรรมจริงๆที่ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ความอ่อนแออะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
อ่ามีมีความมีเซลล์บางอย่าง
อืม
ที่ส่งส่งต่อมาจนถึงลูกหลานได้ให้เขาให้ลูกหลานเขาเนี่ยแม้จะแบบผ่านไปหลายๆชั่วอายุแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นโรคจิตเวชนั้นได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความบาปเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนกันเหมือนกับเชื้อจิตเวชนี้แหละค่ะเรามองไม่เห็นแต่มันส่งต่อกันได้อันนี้คืออ่านี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เราที่เห็นคราวนี้ประเด็นต่อไปก็คือว่าเมื่อมนุษย์อ่าเจอกับความบาป
อืม อืม
อ่าเขามนุษย์คู่แรกคืออาดัมกับเอวาอ่าเขากินผลไม้เนาะ <laughs> การกินผลไม้ก็เท่ากับการไม่เชื่อฟังมันเป็นความบาปเชื้อบาปได้เข้าไปในจิตวิญญาณของมนุษย์แล้ว
อืม
มนุษย์ก็เกิดความละอายเขาเรียกว่าเชมความอับอายคำว่าเชมตัวเนี้ยในจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ได้เป็นความอับอายด้านร่างกายอะค่ะแต่มันเป็นความอับอายเข้าไปลึกจนถึงด้านจิตใจของมนุษย์คราวเนี้ยเชมทำให้เกิดอะไรขึ้นเชมเนี่ยมันทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดความรู้สึกอ่าไม่มีคุณค่าในตัวเองเกิดความรู้สึกว่าฉันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางอยู่ไม่ไม่ถูกไม่ควรพอมันเริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆความความอับอายความละอายเหล่านี้เมื่อมันก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆมันจะกลายเป็นความรู้สึกว่าฉันไม่น่าจะเป็นมนุษย์เลย
อืม
หมายถึงว่าฉันควรจะตายไปจากโลกนี้มันก็เลยส่งผลให้คนไข้หลายๆคนเนี่ยเขาเกิดการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายได้ในที่สุด
อืม
เป็นเพราะความอับอายเนี่ยความรู้สึกแย่เหล่านี้ค่ะที่มันกัดกินมนุษย์เมื่อมาอิงกับเรื่องของทางของพระเจ้าเชื้อบาปเหล่านี้ค่ะมันมันเข้าไปในในจิตวิญญาณของมนุษย์เนาะแล้วมันก็กัดกิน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 ไปเรื่อยๆจนมนุษย์ไม่เหลือความเป็นมนุษย์พระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้มีสง่าราศีมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ใช่ไหมคะแต่เมื่อความบาปเข้ามาสู่จิตวิญญาณของมนุษย์ความบาปก็เป็นเชื้อที่กัดกินเรา
อืม อืม
ให้เราต้องกระทำสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นไปตามที่พระเจ้าออกแบบไว้
อืม
เนี่ยค่ะจนสุดท้ายก็มนุษย์หลายๆคนก็ฆ่าตัวตาย
อืม
พระเจ้าอยากให้มนุษย์มีชีวิตแต่มนุษย์ฆ่าตัวตายก็คือทำให้ตัวเองตายก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จิตวิทยา สามารถที่จะมาอธิบายเรื่องราวของ พระเจ้าได้ทำให้ตัวเองเข้าใจเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้น ผ่านทาง
อืม
กลไกทางจิตใจ
อืม
อีกหนึ่งหลักการ อีกหนึ่งหลักการ <laughs> ก็คือว่า เวลาเราเนี่ยบำบัดคนไข้นะคะหลักการของจิตวิทยาบอกว่าในห้องบำบัดเขาเรียกว่าใน session ของการบำบัดเนี่ย คือคนไข้เนี่ยจะสามารถซึมซับ character หรือบุคลิกบางอย่างของผู้บำบัดได้ นะคะซึ่งนักจิตก็เชื่ออย่างนั้น เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยก็พูดเหมือนกัน
อืม
ว่าให้เราเนี่ยเข้าใกล้พระเจ้านะ ให้เราติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้านะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราติดต่อกับพระเจ้าเนี่ยเราจะเกิดผลมากคำว่าผลเนี่ยในที่นี้หมายความว่าเป็นผลฝ่ายจิตวิญญาณนะ
อืม
ความความรักของพระเจ้าที่เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าจะเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเราติดต่อกับกับพระเจ้าผู้เป็นแหล่งเป็นท่อเป็นท่อใหญ่เป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ในชีวิตของเราหรือว่าความรู้สึก ความดีความปลาบปลื้มใจ นะคะความ ความสัตย์ซื่อความต่างๆที่เป็นสิ่งสิ่งสิ่งดีงามของพระเจ้าจะเข้ามา
อืม
ในการบำบัดคนไข้ เวลาเราเวลาเรา บำบัดคนไข้เนี่ยคนไข้จะซึมซับ สิ่งเหล่านี้ที่เป็นเราเนี่ยเข้าไปทำให้เขาสามารถที่จะ มี character บางอย่างที่ที่ที่แบบดีขึ้นได้ที่สงบขึ้นได้
อืม
นะคะพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นกับชีวิตของเราเหมือนกัน
อืม
ใช่
โอ้โฮ เหมือนว่ายิ่งเราทำงานเรายิ่งเห็นอะไรบางอย่างที่พระเจ้าออกแบบมาอย่างดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม แล้วก็แบบลึกๆแล้วมนุษย์ก็ต้องการพระเจ้า ค่ะ
ค่ะ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะได้อะไรกลับไปเนาะ อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วครอบครัวสำคัญ แล้วก็นอกจากว่าโอเคเราจะไปหานักจิตวิทยา เราก็อาจจะลองอธิษฐานกับพระเจ้าดู ส่วนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรสามารถติดตามได้ที่สถานีนานานะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณคุณกิฟต์มากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการสถานีนานาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ